นี่ทีมงานพวกเราไปนอนป่า
เวลายรถเราแม่ตอน
กระป๋อมนี่
นี่จะมุงพยางเนาะ
บาท
นี่เราจะไปพักนะเบะ
ไอ้ซาบเต็มจิริตอดูเยจับ
กะเลนแล้วก็ นกคอนดอกนะ
ไอ้แน่
นี่คนกำลังนี่คนเรียบร้อย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดหมู่สุขุสุคน สำหรับมื้อนี้เราก็จะเข้าป่าไปนอน ไปนอนกับสามคืน โอเคทุกคนมีแต่ไปติดตามชมกันเลย
อย่างเป็นบาบา แรงดังไปเลย แล้วไว้ปูนมาตัดไปก็ได้ มีโก้เนี่ยละอะไร
นี่ทีมงานพวกเราไปนอนป่า
เวลายรถเราแม่ตอน เจอกะ ตัวไฟทำไมแล้วก็ล่ะ ไทยเลยดอกอดีตสนา
ยังดุดไม่ทายจะไร
ก็มาดูกันบอก
ก็เขาหลักอยู่ที่ไหนอยู่
เยอะล่ะ ไม่ว่า
เนี่ย
เป็นสีไปดักลงกัน
นี่
สีไปดี
ฝนตกนะทุกคน
ดักลงกัน
งานของเขา
กดโดเลยดัก
โอ้
นี่กำลังเดินทางนะ ไปนอนป่า นี่จะแม่นป่าแปก ที่ บริษัทจีนขีดเนาะ นี่ ป่า
โอ้
โอ้
นี่ โอ้ใส่
ไปอีก
กระป๋อมนี่
ที่เราย่างไปกะใกล้สิฮอดที่พักแล้วทุกคน พี่เนาะ อืม นี่ ถึงแน่จะทาง นี่เราจะย่างลงเลย ไปประมาณอยู่สิบคนมื้อนี้ นี่ ใกล้สิฮอดที่พักแล้ว ที่พักเก่าเนาะ ชุดก่อนเราก็นอนอยู่ พุ่นเนาะ ตอนนี้เราก็จะมานอนอีก นี่มาฮอดที่พักตอน อืม นี่ นี่
ร่วม
นี่
แตกว่าดูตังอาแตกหรือบนแตก
Lang di di pemdak pun kayang tahun di lai tek lai
เอ็น
lai ตะเปิง
ตึงมันโอ้
ตะเปิงที่เนอปะไม่ให้ ง่ายนะไป นั่งได้
นี่เราดังไฟเรียบร้อยทุกคน
ดูจะเรียง
นี่จะมุงพยางเนาะ ป้องกันฝนตก
นู่นนู่นเยอะเอา นี่เลยมันออก
นี่
ไปตัดหนุนเรื่องเอา เอาเอา
จ้างจ้างมันโอ้ย
ตั้ง
อืม
ยังไม่ได้กูอยู่
ควนไฟนะ อ่า
ว่าข้าเราเท่า ว่าถ้าลองไปบาดเป็นอะ
ตอนนี้เราก็มุงยางสำเร็จเรียบร้อย นี่ ทีมงานของเราผู้หนึงก็ไป หา ยิงนกเนาะ สองคนก็ไปเอาพื้นเนาะ ไปเทิงตัว
จับนกได้เยอะเกือบกูฟัง
นี่อาหาร
Ờ giờ tọc cái đọc giờ ประกาศจาก
ในพาน ได้นะ
ได้
ในพานผู้หนึงได้ได้
ไอ้ซากเซบุญจิริตอดูเยจับ
กระเลนแล้วก็ นกคอนดอก
ไปได้
ดีไซน์แต่
นี่สองคนกำลังลก คนนะ คนกระเลนแล้วก็คนนกคนดอก นี่เราจะไปพักนะ ของกินตอนเพล นี่คนกำลังพักนะ นี่คนเรียบร้อย ใส่เจียวลงไป
โอ้น่ากินเลย
โอ้ดีว่า ด้วยนะดิ
Rồi
เราตะเบียน
ตาม
ตะเบียนเน็กยังใส่กะกะไฮกะ
ใส่ลงไป จ้าเชื่อง
เด้อ
จ้ะบอกโยเต็มกว่าอาเจน
เออ
น่ะ
นะดียัน
เออมีปลาเกรย เออใส่
โอเคโอเคบา
ผักหอมเนาะ
ซอยหอมบัว
หอมบัวนะทุกคน โอ้
สามสี่โมงนะฮะ
ซื้อแคทเลยแกรก ไม่เวดังดาโกโปร ซื้อเป็นเดรอกตัก เทปเตย
ของกินเฮาก็
Giờ linh đạc vậy đó.
นี่
แล้วเล่นมันกระตักตักเต็ม
กะมอง
เต็มแต่น้ำ
เห็นไปบนตรงเด็กอยู่ป่า บ้าน
มามาทุกคน
มามามาทุกคน
มากินข้าวนำกัน
กินนำกัน
กินข้าวเที่ยงนี่
ของมัน คือจัง เต็มเต็มเต็ม
ให้ดองให้ลง จะตัด
ยังไงมันเลยมาปอบ ไอ้ก็ปั่นมันแม่ไปหยอกเนี่ย ไงมีฟังนะ กัน เยอะเลยkita เป็นแกที่จะ จะให้งาน
นี่ทีมงานของเรากินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
นี่นะห่วง
เตรียมพักผ่อน
ห่วงนี่นะห่วงโย่ห่วงไห้
นี่ทีมงานพวกเราก็นอนพักผ่อน พักผ่อน
ไอ้บนไป
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อต่อไป ขอขอบใจ